I was all the time oh oh
กูอยาก test แค่เรียก test ไอมึงเข้ามาเลยครับ อยาก test นี่นี่ลองกองลองกองไหมจ้าสามโลร้อย
ตอนนั้นที่เราได้เจอนะเธอยังเล็กเธอยังไม่โตแต่มาวันนี้ผ่านไปหลายปีเธอช่างดู
ลังสาดไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ดี That's all I know
ไม่อาบ น้ำวะ
Oh you said you know me cause I'm my O G เดินตามเธอ
เหม็น เหม็นหิวเลยว่ะ เป้งเป้ง
you don't stay และที่ no bleed
โอ้โห ยัดเค
ตลอดชีวิตผมแค่ trophy She wanna see me pull it back
จระเข้ทอด กรอบ
มาสามโล
let 'em Kobe
โล
เล่นด้วยมามาอ่านชื่ออ่านชื่อกูดี
See pull it back let 'em Kobe
ไออะไรวะ ไอนะครับอ๋อ
Wanna make you mine
ไอนะครับ
ไม่อยากที่จะนิ่งดูได้
ไอนะครับ
รอเธอมาตั้งนานรู้ไหม
เฮ้ยใช่หรือเปล่าวะไม่ใช่ดิไอนะอะไรวะอ๋อ
Baby girl you belong my mind yeah
ไอนะ
Look at me
เออถูกถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
And I'm so happy
เออกูอ่านผิดตอนแรกกูอ่านผิดอ่ะแม่งกูมองไม่เห็นไงกูต้องไปดูต้องไปดูใกล้ๆมึงเองอ่ะเปล่าไม่อาบกูอาบแล้วไอ้ซิมกูอาบแล้วถึงอากาศจะหนาวกูก็อาบนะครับน้องกูไม่ใช่คนสกปรกโสโครกนะ
I ไปอยู่ที่ใด
สาบไอ้ใช้ยังวะไอ้เหี้ย
เหม็นสาบหน้ามึงไง
Remember you
แม่งอ้าว
summertime
ลงกองจะตายลงกองจะตายลงกองจะตาย
รักษาจะได้รัก
ลงกองสามโลร้อย
be okay Step back J O D and everything's gonna be okay.
อ่านชื่อกู
Same shit different day but everything's gonna be okay.
นัทธานิโก อ๋อ พ่อเป็นนิโก อ่ะดิกูว่า
Watch me fade away and everything's gonna be okay.
อยู่ ไอ้นัทธานิโกเนี่ย นัทธานิโกเหรอนัทธานิโกพ่อน่าเป็นนิโกเนี่ยไอเนี่ยไอเนี่ยแหละไอเนี่ยแหละคนดูพ่อเป็นนิโกไม่ใช่กู พ่อเป็นนิโกเนี่ยไอเนี่ยไม่ว่าหายใส่ร้ายกูนะไอคนดูเนี่ยไอนี่เหรอเนี่ย
you
ไอนัทธานิ โกเนี่ย
She wanna see me pull it back like I'm Kobe. Let me say some, you better show me, cause I'm a real motherfucking O G.
แม่ง อ่านชื่อกูหน่อยดิผักหวานดันดันพัน ผักหวานเอ้ยไอ้ไอ้แม่มึงตั้งชื่อให้เหรอไอ้ผักหวานเนี่ยทำไมอ่ะแม่ขายของอยู่อยู่ในลงหรือยังไงเนี่ย ชื่อผักหวานด้วยเฮ้ยเท่เท่ดีเท่ดี เฮ้ย
ชื่อโคตรปัญญาอ่อน
เออมันตั้งชื่อผักหวานนะดูดิชื่อจริงมันแต่เวลาครูเรียกทำยังไงวะเนี่ยผักหวานมาครับเนี่ยเหรอ เหม็นสาบมึงชิบหายเลยโอ้โหซิมเอ้ยกูอาบน้ำแล้วครับน้อง
รอเธอมาตั้งนานรู้ไหม
ใช้ใช้
ฮ่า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 มึงเรียกกูทำไม
จากจากอะไรมึงดำเปล่า
จักรแลดำเฮียเอาให้มึงดมด้วยเนี่ย
จากอะไรคาร์บอนนะบอก
แม่งผักหวานแม่มึงเอาไม่ใช่เหรอใช่ด
Back in high school, girl, I got your back.
ี ใช่
ตอนจะโด่งดัง
ไอ้ใช้เกมหน้าเล่น
girl, I got your back.
ต่อนะใช้เพื่อน
เฮ้ยมึงตายแล้วอ่ะมึงเล่นโง่เองอ่ะคน
เมื่อก่อนติดกับ you มันก็ไอติด crack พยายามจะ show up
รอเทสเป็นแสนเลยดูดิ
my back แล้วผมก็ act ทำแม้แต่ free throw line พยายามจะ
โอ้ยโอ้ย
ลองกองโคตร
make it cause she's so fine
ตึงตึงกว่าใครบางคนเออตึงกว่าเอ็มจีเซินเจิ้นอีกอ่ะ
เธออาจจะหันมามองผมเธออาจจะเบื่อหวานและอยากจะหันมาลองของเราใส่แต่ Air Force One
ดูดิ เอ็มจี จีแดงไอ้เหี้ย
ยืนกอดกัน
มึงไปหาเปลี่ยนชื่อนะ
กินแต่ junk food that's what we do for fun
ไปตั้งชื่อเอ็มจงเอ็มจีอะไรเนี่ยมึงอยู่สังกัดใครเนี่ย
หัวเราะกันเราไม่เคยทะเลาะกัน Watch me ball all day แล้วก็นอนดูพระจันทร์ยี่สิบปีที่ผ่านมาเจอกันครั้งสุดท้ายรู้ไหมมันนานนักไม่ทำแมชชีนก็ไปมันในหนังพาเรากลับไปเซ็กซี่กันอีกครั้ง
สังกัดใครอ่ะสัง สังกัดเอ็มศูนย์เอ็มเนี่ยเหรอ ไหนหมดไอ้ปุ๋ยเคมีเหรอ หรือปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยอินทรีย์
ตอนนั้นที่เราได้เจอนะเธอยังเล็กเธอยังไม่โตแต่มาวันนี้ผ่านไปหลายปีเธอช่างดูดี That's all I know Oh
ไอ้แก่มึงปั้นกูหน่อยดิกูอยากเป็นมึง เอ้ย ลูกก๊อฟเหรอลูกก๊อฟ
you said you know me cause I'm my O G เดินตามเธออยู่ step และ
สภาพมึงอะ
you know bleed
จับปืนจะไม่มั่นเลย
ตลอดชีวิตผมแค่โทรฟรี
ใจกูปั้นเนี่ยนรงค์เอ้
She wanna see me pull it back และ
ย
I'm Kobe
โอ้กูจับแบบกระชับเลยอะครับน้องกูกอดกูแทบ
Oh oh bossy pull it back และ
กอดปืนอะมั่นมั่นไหมล่ะไอ้เหี้ยแทบกอดปืนทุกคนเนี่ย
I'm Kobe Oh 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 you already know me Still the same O G
ไม่อยากจะพูดอะ สมัยก่อนอะ ตอนกูนอนอะกูกูนอนกอดปืนแทนหมอนข้างอะ สมัยตอนอยู่สงครามโลกครั้งที่สองจุดหนึ่งอะ
เพียงเสี้ยววินาที Pull it back just like Kobe Kobe oh Kobe Pull it back like Kobe
สมัยสงครามโลกครั้งที่สองจุดหนึ่งอ่ะกู นอนกอดปืนทุกวันอ่ะเพราะว่า ทุกวินาทีมันจะมีสงครามตลอดเวลาเราไม่รู้ว่าข้าศึกจะมาตอนไหนนะ
เพียงเสี้ยววินาที Pull it back just like Kobe
ตอนที่ไปออกรบอ่ะตอนอยู่อเมริกานะเป็นทหารรับจ้างอะไรอย่างเงี้ย คือต้องนอนกอดปืนตลอดเวลาเลย
ตอนนั้นที่เราได้เจอนะเธอยังเล็กเธอยังไม่โตแต่มาวันนี้ผ่านไปหลายปีเธอช่างดูดี
คือแบบเสียงเสียงนกร้องอ่ะลืมตาทันที คือแบบเป็นคนหูไวมาก
That's all I know Oh you said you know me cause I'm my O G เดินตามเธอ you the step และ
จมูกนี่ ได้กลิ่นได้กลิ่น ดีตลอด อ่ะแบบหูไวจมูกดีอ่ะได้ กลิ่นคนอ่ะ เหมือนกับได้ยินกลิ่นตลอดอ่ะ
you know bleed ตลอดชีวิตผมแค่โทรฟรี
ตอนสมัยแบบรุ่นรุ่นอ่ะรุ่นรุ่น
She wanna see me pull it back และ
กำลังเฟี้ยวอ่ะ
I'm Kobe
กำลังแบบเป็นนักคงนักฆ่าในชีวิตจริงอ่ะ
Oh oh bossy pull it back และ
ใครกอดปืนเวเวลาปืนหายมึงจะโดนแดก
I'm Kobe Oh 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 make you mine
เย็ดเค จระเข้ ทอดกรอบโคตรเท่เลยลองกองสามโลร้อยอะ
อยากที่จะนิ่งดูไกลรอเธอมาตั้งนานรู้ไหม Baby girl you belong my mind yeah.
น้าเมจกูศูนย์น่ะเมื่อกี้